เป็นไงบ้างคะแม่ หนูบอกแล้วว่าหนูทำได้ ในที่สุด หนูก็มีบริษัทเป็นของตัวเองสักที
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
แม่คะ แค่นี้ก่อนนะคะ
สรุปว่าเธอเป็นใคร เข้ามาที่ห้องประธานได้ยังไง
เออคือว่าฉันเป็นพนักงานใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทดลองงาน เอ่อ ฉันขอโทษนะคะที่เข้ามาในห้องคุณแบบนี้อ่ะ คือฉันบอกแม่ว่าฉันมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ฉันกลัวแม่จะไม่เชื่อ ฉันก็เลยต้องวิดีโอคอลให้แม่ดูอ่ะ ฉันแค่ไม่อยากให้แม่ต้องมาทุกข์ใจเรื่องฉันนะคะ ฉันสัญญานะคะว่ามันจะไม่มีแบบนี้อีกครั้งต่อไปแล้วค่ะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
ที่เขาทำไปคงไม่อยากให้แม่ต้องรู้สินะ ว่าตัวเองเป็นแค่พนักงานธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำ สงสัยคงอยากให้แม่สบายใจ น่าสงสารจัง เดี๋ยวก่อน เธอเอาแผนงานของ JPC Group ไปทำสิ
คะ ฉันเหรอคะ
เธอนั่นแหละทำ ถ้าทำแล้วมันออกมาดีเนี่ย เดี๋ยวฉันจะมีรางวัลให้ ถ้าเธอได้ลองเริ่มทำงานหนักตั้งแต่ตอนนี้ มันก็จะได้ฝึกทักษะและความสามารถ แล้วถ้าเธอเก่งขึ้น ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งเธออาจจะมีบริษัทเป็นของตัวเองก็ได้นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฉันหวังว่าจะให้โอกาสไม่ผิดคนนะ
เอ่อคุณวิกกี้ครับ แผนงานโครงการใหม่ที่เราจะนำเสนอ JPC Group ล่าสุดที่คุณวิกกี้ได้มาผมว่า
ฉันว่าจะให้คุณดูโครงการอื่นแทนนะคะ ซึ่งมันน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ
ว่าไงนะครับ
อย่างที่ฉันพูดนั่นแหละค่ะ
แล้วแผนโครงการใหม่ใครจะรับผิดชอบนะครับโครงการนี้มันสำคัญมากๆไม่ใช่เหรอครับ
ฉันจะให้เด็กทดลองงานเป็นคนดูโครงการนี้แทนค่ะ
อะไรนะครับ
ตามนี้นะคะ
โอเคครับคุณวิกกี้
ทำไมคุณวิกกี้ถึงให้พนักงานใหม่แถมยังอยู่ในช่วงทดลองงาน มาทำโครงการสำคัญแบบนั้น ทั้งที่ควรจะเป็นฉันต่างหากที่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าฉันมีคุณสมบัติมากกว่าตั้งเยอะ
นุ่น ทำไมยังทำงานอยู่อีกอะ ฉันว่ากลับไปพักผ่อนเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณวิกกี้ ฉันว่าฉันจะอยู่ทำต่ออีกสักแป๊บหนึ่งค่อยกลับบ้านนะคะ
แล้วกินอะไรหรือยังอะ
ฉันทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วค่ะ
แต่นี่มันดึกมากแล้วนะ งั้นเอาแบบนี้ เธอพักที่ไหน เดี๋ยวฉันขับรถไปส่งเธอเอง กลับดึกๆมันอันตราย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณวิกกี้ บ้านฉันน่ะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ฉันเดินเอาก็ได้ค่ะ คุณวิกกี้ไม่ต้องลำบากไปส่งฉันหรอก
เดิน
ใช่ค่ะ ฉันเดินได้จริงๆ ตอนสมัยเด็กๆนะคะ ฉันยังเคยเดินข้ามภูเขาไปโรงเรียนเลย
อะไรนะ ไปโรงเรียนก็ต้องเดินข้ามภูเขาเลยเหรอเนี่ย
คุณวิกกี้คะ ฉันทำแผนงานโครงการของ เจ พี ซี Group เสร็จแล้วนะคะ คุณวิกกี้จะดูก่อนไหมคะ
ฮะ แผนงานนี้เนี่ย ฉันให้เวลาเธอทำสองอาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ
แต่เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่วันเนี่ยนะ
ก็คุณวิกกี้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้ และฉันก็เป็นคนรับผิดชอบ ฉันไม่อยากให้คุณผิดหวังในตัวฉันนะคะ
เก่งมากนุ่น นุ่น ฉันมีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไรเหรอคะ
งานที่ฉันให้เธอรับผิดชอบอ่ะ เธอต้องเป็นคนนำเสนอให้กับทาง เจ พี ซี Group บริษัทแม่ของเราในวันพรุ่งนี้นะ มันเป็นโอกาสที่เธอจะได้แสดงศักยภาพในการนำเสนอโปรเจกต์ด้วย
เรื่องจริงเหรอคะ
ใช่ ฉันก็เลยมีของอยากจะให้เธออะ ชุดสูทตัวใหม่ พอดีวันนั้นฉันเห็นสูทของเธอมันเก่าแล้วอะ ฉันก็เลยซื้อมาให้ ลองใส่ดูนะ
โห คุณวิกกี้คะ สูทตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่คะ เดี๋ยวฉันเนี่ยโอนเงินให้คุณเองค่ะ คุณอ่ะไม่จำเป็นต้องให้ของอะไรแบบนี้กับฉันเลยนะคะ
อุ้ยไม่ต้องหรอกค่ะ มันไม่แพงหรอกแค่สองหมื่นเอง
ฮะ สองหมื่นอุ้ยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวฉันโอนให้ค่ะ
ไม่ต้องโอนเงินมาให้ฉัน ฉันเต็มใจซื้อให้เธอจริงๆ
ทำไมเหรอคะ
ก็ฉันสัญญากับเธอไว้แล้วไง ถ้าเธอตั้งใจทำงานหนัก แสดงฝีมือและศักยภาพของเธอออกมาได้อย่างเต็มที่ ชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับเธอก็แล้วกัน รับไว้เถอะ ถือซะว่าเป็นของขวัญ เป็นกำลังใจจากเจ้านายอย่างฉัน
ขอบคุณนะคะ
ยายนุ่น ฉันจะจัดการแกให้ได้
ค่ะและนี่ก็เป็นแผนงานของบริษัทเรานะคะก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงทำไมแผนงานนี้มันเหมือนกับของเราที่จะนำเสนอเลยอะ นุ่นเธออยู่ไหนเนี่ย
และทั้งหมดนี้เป็นแผนงานของบริษัท เจ เอส ค่ะ
ต่อไปเชิญบริษัท พี วี ได้เลย
บริษัท พี วี ขอไม่ present แล้วค่ะ เพราะว่าผลงานบริษัท พี วี เนี่ยอยู่ที่คุณเตยไงล่ะคะ
นี่คุณวิกกี้คะคุณจะมากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณมาบอกว่าฉันก๊อปปี้แผนงานคุณเนี่ยคุณมีหลักฐานหรือเปล่าคะถึงได้พูดแบบเนี้ย
อ๋อ ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณวิกกี้เราไม่มีหลักฐานเลยนะครับ
คุณวิกกี้คุณมีหลักฐานอะไรบ้างว่าคุณเตยเขาเป็นคนก๊อปปี้แผนงานคุณ ถ้ากล่าวหากันลอยๆแบบเนี้ยระวังจะถูกเขาฟ้องเอานะคะ
ใช่ค่ะคุณวิกกี้ถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานเนี่ยระวังจะโดนฟ้องเอานะคะ
แล้วใครบอกว่าไม่มีหลักฐานหรอคะ
ยายเด็กทดลองงาน แกเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันเนี่ยมีสิทธิ์อะไรเข้ามาที่นี่ ไม่เห็นหรอว่าเขาประชุมงานสำคัญกันอยู่อะรปภอยู่ไหนรปภ
ท่านประธาน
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 เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง
ได้ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานงั้นเหรอ
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันมาสาย เมื่อกี้คุณบอกว่าแผนงานโครงการนี้มันเป็นของคุณงั้นเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าแผนงานเนี้ยมันมีข้อมูลที่ผิดพลาดอยู่
ข้อมูลผิดอะไรของเธอ
ก็ข้อมูลรายการวัสดุที่จะเสนอซัพพลายเออร์มันมีข้อมูลที่ผิดพลาดอยู่ แล้วคุณจะมั่นใจได้ไงคะ ว่าข้อมูลในแผนงานเนี้ยมันถูกต้อง
ก็
ก็อะไรคะ สรุปว่ายังไง
เฟิร์สเลยค่ะเฟิร์สเลย
คุณเตย
เฟิร์สเกี่ยวอะไรด้วยอะคะ
ตอนเปล่านะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
ไม่จริงค่ะอย่าไปเชื่อนะคะแผนงานทั้งหมดเนี่ยเฟิร์สเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ส่งข้อมูลของบริษัท พี วี เนี่ยมาให้บริษัทฉันค่ะ
เปล่านะครับคุณวิกกี้ เรื่องนี้ผมไม่รู้เลยนี่คุณเตยอย่าพูดจาไร้สาระแบบนี้นะ
คุณนั่นแหละ
นี่พวกคุณยังกล้ามาเถียงกันต่อหน้าฉันอีกเหรอคะ เอาเป็นว่าบริษัทของคุณไม่ผ่านเสียใจด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ต่อจากนี้ไปคุณเตยคุณจะถูกถอดถอนออกจากการเป็น ซี อี โอ บริษัท พี เอส ค่ะ
อะไรนะคะ
คุณไอซ์คะฉันฝากจัดการคุณเตยทีค่ะ
ได้ค่ะท่านประธาน เชิญค่ะคุณเตย
นี่เธอกล้าดียังไงเนี่ยไม่แอบอ้างว่าเป็นท่านประธาน
นี่มันมาถึงขนาดเนี้ยคุณยังไม่เชื่ออีกเหรอคะ คุณนี่มัน
ฉันมันทำไมฮะ
นี่ นายควรเงียบปากได้แล้วนะทำผิดแล้วยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีก นายออกไปได้แล้วไปส่วนเรื่องไล่ออกเนี่ยฉันจะพิจารณาอีกที สรุปคุณคือท่านประธานบริษัท JPC Group บริษัทแม่ของเรางั้นเหรอคะ แล้วทำไมฉันถึงไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พอดีว่าฉันเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานบริษัทคนใหม่น่ะ แต่เธอก็ไม่เคยถามชื่อแล้วก็นามสกุลฉันเลยนี่ ฉันจะถือว่าเป็นข้อบกพร่องของเธอก็แล้วกันนะ และต่อไปเนี้ยเธอจะไว้ใจใครง่ายๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วท่านประธานมาที่บริษัท พี วี ทำไมคะ
ฉันก็แค่อยากรู้การทำงานของบริษัทลูกที่อยู่ภายใต้บริษัทใหญ่อย่าง JPC Group ยังไงล่ะ คนจะเป็นประธานบริษัทใหญ่ก็ต้องรอบรู้ทุกด้านถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เอ่อ แล้วทำไมท่านประธานถึงใส่เสื้อผ้าที่ราคาถูก ทั้งๆที่สามารถใส่เสื้อผ้าราคาแพงๆได้อะคะ
ฉันไม่ชอบใส่ของแพงนะสิ อีกอย่างนะ ฉันว่าการเอาเงินไปลงทุนกับเสื้อผ้าเนี่ย ฉันว่ามันสิ้นเปลืองอะ เออที่คุณให้สูทตัวเนี้ยฉันมา ฉันก็ว่ามันแพงเกินไปสำหรับคุณนะ สูทคุณภาพดีราคาไม่แพงเนี่ยยังมีอีกเยอะ ฉันว่าคุณเนี่ยควรเบาๆเรื่องการใช้เงินนะคะคุณวิกกี้ แต่จะว่าไปสูทราคาสองหมื่นเนี่ยมันก็ถูกเกินไปสำหรับฉันจริงๆอะค่ะ
สองหมื่นเนี่ยนะคะ ถูก
อืมก็สำหรับฉันอะมันก็แค่เศษเงินอะ
งั้นท่านประธานก็ถอดคืนฉันมาเถอะค่ะ
ฉันล้อเล่นยังไงก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
แล้วที่ท่านประธานพูดว่าเคยเดินไปโรงเรียนตอนเด็กนี่จริงไหมคะ
เรื่องนั้นฉันก็ล้อเล่นค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปส่งฉันที่บ้านแล้วเห็นบ้านฉันขึ้นมาคุณก็รู้หมดสิคะว่าฉันเป็นใครอ่ะ
นี่ฉันโดนท่านประธานหลอกมาตลอดเลยเหรอคะ
อืมก็ใช่น่ะสิ
เออท่านประธาน ท่านประธานค่ะท่านประธาน
เบาเบาหน่อย ฉันเป็นท่านประธานใหญ่นะวิกกี้